อยชวนว่ามาเปลี่ยนผ่านพลังงานร่วมกันแบบนี้เราก็จะได้เห็นการขับเคลื่อนร่วมกันของพวกเรานะครับจะได้เป็นพลังด้วยกันเห็นความก้าวหน้าร่วมกันนะครับก็งานที่เราคุยกัน แล้วก็ หมวดงานเรื่องสื่อสารนะครับ แล้วก็ที่เมื่อสักครู่ได้ฟังกันไปครับเรื่องพื้นที่ปฏิบัติการของเราไม่ว่าจะเป็นภูมิทัศน์หรืองานเชิงประเด็นทั้งหลายนะครับก็อยู่ในก้อนสีน้ำเงินเนี่ยนะครับแล้วก็อันหนึ่งที่เป็นข้อเสนอเมื่อคราวก่อนนะครับแล้วก็ทางกรรมการสิทธิ์ก็ได้เห็นความสำคัญจะมาสนับสนุนก็คือเรื่องการคุ้มครองนักปกป้องสิทธิ์ อันนี้คนที่ต่อสู้เคลื่อนไหวเนี่ยก็จะรู้ว่ามันมีแรง เสียดทานเข้ามานะครับหลายคนโดนข่มขู่คุกคามเนี่ย จำเป็นที่จะต้องมีการ ทำเรื่องการคุ้มครองนักปกป้องสิทธิ์นะครับกรรมการสิทธิ์ก็เลย จะมีงานมาร่วมกับเรานะครับ แล้วก็ อันสุดท้ายอันนี้น่าจะสำคัญมากๆเพราะว่า เป็นงานที่เราคิดว่าเป็นวาระร่วมกันไม่ใช่งานของใครคนใดคนหนึ่งองค์กรใดองค์กรหนึ่งหรือพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับแต่เป็นวาระร่วมกันของภาคตะวันออกเรานะครับ ผมจะขยับไปทีละหมวดเลยนะครับ งานกลไกการขับเคลื่อนที่เราออกแบบไว้ตอนนี้นะครับเดี๋ยวช่วยกันเติมเต็มตอนนี้มันมีลักษณะ3ลักษณะครับลักษณะแรกคือการประชุม10 คน 20 คนเป็นประชุมเนี่ย ทางเราสามารถจัดการได้นะครับ อันที่2เป็นงานลักษณะฟอรัมแบบที่เกิดขึ้นมาเมื่อเดือนมีนานะครับ6-70 คน 80 คน อย่างเงี้ยเราจัดได้เชิญมีความหลากหลายได้นะครับแล้วก็อีกลักษณะหนึ่งอันนี้จริงๆเราก็แทบไม่ค่อยได้จัดในภาคตะวันออกเลยนะครับ เป็นงานใหญ่ ที่รวมคนทั้งภาคแล้วก็ไม่ได้จัดวันเดียวเพราะเราบอกว่ามันจะเป็นสัปดาห์ภาคตะวันออกนะครับงาน แต่สัปดาห์เราก็ขี้โม้ไปหน่อยเนาะเราบอกว่าจัด ไม่ต่ำกว่า3 วันแล้วกันนะครับอาจจะเพราะว่า7 วันนี้มันอาจจะยาวนานมากก็คือ ไม่ใช่งานวันเดียวเป็นงาน3 วันอย่างน้อยนะครับ โอเค งานจัดการข้อมูลอันนี้ผมคิดว่าผมพูดไม่ต้องพูดซ้ำมากเลย ก็คือเรื่อง อ๋อแต่ว่ามีอันหนึ่งที่เรายังไม่ได้คุยกันแต่ว่ามันกำลังจะดำเนินการอยู่นะครับก็คือ เราพูดเรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นรายจังหวัดที่ผมมาเล่าให้ฟังเมื่อวานตอนต้นเนาะตอนนี้ฐานข้อมูลมันเก่าแล้วครับมันเป็นปี62ก็คือ6 ปีที่แล้วเนาะ วันนี้เราก็เลยจะ ปรับปรุงให้เป็นฐานข้อมูลปัจจุบันที่สุดที่เราจะทำได้นะครับ ซึ่ง งบประมาณมันน้อย ทางสสสเขาก็เลยบอกว่างั้นขอให้เห็นจังหวัดหนึ่งเนี่ยเป็นตัวอย่างก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยขยายผล เราเองก็เลยได้คุยกับราชภัฏราชนครินทร์นะครับ มหาลัยในท้องถิ่นว่างั้นขอทำในพื้นที่ที่เรามีความพร้อมครับ มีคณาจารย์หลาย ๆ คณะมาช่วยกัน ก็จะเกิดงานฐานข้อมูลก๊าซเรือนกระจกของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อาจจะได้เป็นปีที่แล้วล่าสุดที่สุดก็คือปี 67 นะครับ ที่จะได้เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในภาคตะวันออก เพราะฉะเชิงเทราเราปล่อย 8 ตันต่อคนต่อปี เดี๋ยวดูซิว่าปี 67 เนี่ย 5 ปีให้หลังเนี่ยมันจะมากขึ้นหรือมันจะลดลงนะครับ แล้วก็งานเรื่องพื้นที่รูปธรรมไม่ว่าจะเป็นดูดซับ กักเก็บก๊าซเรือนกระจกนะครับ หรือลดก๊าซเรือนกระจกนะครับ แล้วก็พื้นที่บริการทางนิเวศ แล้วก็พื้นที่เสี่ยงจากวิกฤตโลกนะครับ อันนี้เป็นหมวดเรื่องงานจัดการข้อมูลนะครับ แล้วก็เฝ้าระวังมลพิษครับ อันนี้เราออกแบบงานไว้หลายลักษณะนะครับ อันแรกเลยเราคิดว่ามันต้องติดเครื่องมือให้กับ คนที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะเทรนให้เป็นลักษณะของนักวิทยาศาสตร์ภาคพลเมือง คือทำงานได้ใช้เครื่องมือเป็นนะครับ แล้วก็สื่อสารเรื่องราวเข้าใจรู้เรื่องนะครับ ประสานงานหน่วยงานได้ เราอบรมไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ แล้วเรากำลังจะมีอีก 2 การอบรมนะครับ ที่จะเติมเครื่องมือให้กับคนที่จะทำงานในพื้นที่หน้างานเนี่ยนะครับ แล้วก็ตลอดเวลาจน อีกประมาณสัก 10 เดือนใช่ไหมที่เมธีบอกเนี่ยก็จะมีการสนับสนุนในกิจกรรมเฝ้าระวังพื้นที่ไหนที่มีความเสี่ยงก็จะได้มีงบประมาณไปช่วยทำไม่ต้องควักเนื้อกันเองนะครับ แล้วก็ อันที่เราคุยเมื่อวานส่วนหนึ่งเนี่ยผมจับมาอยู่ในหมวดนี้เพราะมันจะได้ดูว่าเป็นอยู่หมวดเดียวกันเนาะเรื่องสิ่งแวดล้อมก็คือพื้นที่เสี่ยงจากมลพิษอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้ที่จะทำอย่างที่เลือกไปพื้นที่หนึ่งแล้วพี่อนันต์จะใช้เรื่อง ทรัพยากรทางชีวภาพที่มันเป็นตัวชี้วัดเรื่องคุณภาพน้ำนะครับปลากุ้งหอยต่างๆในแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งซึ่งเป็นงานใหญ่เหมือนกันนะครับ จะเป็นงานศึกษาปัญหาจากกากอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรี ที่EEC Watch กับ Land Watch เนี่ยร่วมมือกันแล้วก็ทำควบคู่ไปพร้อมกับเรา ซึ่งก็จะมีข้อมูลมาให้เราเรียนรู้ อาจจะเป็นครั้งหน้าได้มารายงานความก้าวหน้ากันนะครับ งานสื่อสารยังไม่ได้ใส่ไว้แต่ว่าจะมีทั้งลักษณะของ สื่อเป็นข่าวสั้นๆนะครับเป็นคลิปนะครับแล้วก็เป็นทั้งการเขียนข่าวนะครับได้หลายลักษณะอันนี้ก็ทางสสส.ก็สนับสนุนงบประมาณเรามาซึ่งพื้นที่ไหนที่มีความจำเป็น ต้องใช้ในการสื่อสารเนี่ยก็อาจจะ บอกกับทางฝนหรือพี่คันชิตได้เลยนะครับทางทีมก็จะได้สนับสนุนจะให้คนไปช่วยไหมหรือว่าจะใช้งบไปแล้วดำเนินการเองอันนี้นะครับก็ประสานมาได้นะครับ พื้นที่ปฏิบัติการนะครับอันนี้ ที่ขึ้นมาหน้าเวทีเมื่อเช้านี้เลยนะครับผมทวนอีกทีเนาะเพราะต่อไปเราก็จะได้เห็นสภาพภาคตะวันออกร่วมกันผ่านงานเหล่านี้นะครับก็คือภูมิทัศน์ป่านะครับไม่ว่าจะเป็นเขาใหญ่ดงพญาเย็นหรือป่าตะวันออกนะครับแล้วก็พื้นที่รอบๆนะครับอันนี้เราจะให้เป็นพื้นที่ภูมิทัศน์ป่า อันที่สองก็คือภูมิทัศน์เกษตรกรรมนะครับซึ่งเป็นพื้นที่กว้างใหญ่มากของภาคตะวันออกนะครับอันที่สามจะเป็นพื้นที่ภูมิทัศน์พื้นที่ชุ่มน้ำหรือแหล่งน้ำในภาคตะวันออกนะครับซึ่งก็มีหลายลักษณะนะครับแต่ว่างานตอนที่เมื่อเช้าได้เล่าน่าจะเน้นในลุ่มน้ำบางปะกงอาจจะยังไม่ไปถึงชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกต่อไปเราอาจจะมีอีกทีมหนึ่งที่ทำ พื้นที่ชุ่มน้ำของชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกด้วยนะครับแล้วก็ภูมิทัศน์เมืองนะครับเมื่อเช้าแป้งควบไปกับอุตสาหกรรมเพราะว่าเมืองเนี่ยเรายังอาจจะยังไม่ได้มีคนปฏิบัติการจริงจังนะครับแต่ก็จะใส่ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ภูมิทัศน์อุตสาหกรรมนี้แน่นอนเรื่องราวมากมายปัญหาหลากหลายนะครับแล้วก็พื้นที่ภูมิทัศน์ชายฝั่งทะเลนะครับที่พี่มานพมาเล่าความคืบหน้าให้ฟังนะครับนอกจากพื้นที่ภูมิทัศน์แล้วเนี่ยมันก็จะมีงานที่มันสัมพันธ์กันไปเป็นงานเชิงประเด็นนะครับวันนี้ที่มันเด่นๆในภาคตะวันออกเนี่ย ก็ใส่ไว้ก่อนนะครับก็คือประเด็นขยะประเด็นพลังงานประเด็นท่องเที่ยวจริงๆประเด็นเด็กเยาวชนนู่นนี่นั่นมีอีกหลายประเด็นนะครับต่อไปถ้ามันมี ข้อมูลก็จะรวบรวมไว้ให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวอาจจะเติมเต็มกันได้ด้วยนะครับ แล้วก็งานคุ้มครองนักปกป้องสิทธิ์ครับจากคราวที่แล้วที่เจ้าหน้าที่กรรมการสิทธิ์มาร่วมกับเราเขาก็ได้ไปประสานงานต่อก็คือ ทางกรรมการสิทธิ์เองแล้วก็ UN ผมจำไม่ได้ตัวย่ออะไรอีก3ตัวเนาะที่เป็นเรื่องดูแลนักปกป้องสิทธิ์เนี่ยครับจะมาร่วมกันจัดเวิร์กช็อปให้กับเรานะครับโดยที่จะเชิญ บุคคลนักปกป้องสิทธิ์ที่มีความเสี่ยงนะครับถ้าใครที่ต่อสู้แล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยรู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัยเนี่ย วันนี้บอกชื่อไว้กับพี่อ้อยได้เลยนะครับพี่อ้อยที่แสงสุรีมาพูดเรื่องพลังงานนี่นะครับพี่อ้อยก็ประสานงานกับกรรมการสิทธิ์อยู่ เราจะจัดอบรมวันที่ 2-3 สิงหาครับ ที่ปราจีนบุรีเพราะตอนนี้ปราจีนเนี่ย นักปกป้องสิทธิ์เยอะเหลือเกินที่มีความเสี่ยงนะครับก็เลยไปใกล้ทางปราจีนหน่อยนะครับแล้วก็พื้นที่ที่ปราจีนก็จะเป็นพื้นที่ ในการลงศึกษาเยี่ยมพื้นที่ด้วยนะครับ แล้วก็ก้อนสุดท้ายที่บอกว่าสำคัญ มากๆเพราะมันเป็นประเด็นร่วมของเรากันนะครับเมื่อกี้ตอนที่เสนอมาผมก็ไม่ได้มาพิมพ์เพิ่มเนาะเดี๋ยวอาจจะ ทวนกันอีกทีก็ได้นะครับถ้าใครเห็นว่าประเด็นร่วมไหนที่ภาคตะวันออกมีความจำเป็นต้องไปร่วมมือนะครับอันแรกก็คือเรื่อง EEC 3 จังหวัดนะครับ มันดำเนินการมา6 ปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี 62 ตอนนี้ปี 68 ทาง EEC เองก็ได้ประเมินผลสัมฤทธิ์ กฎหมายก็คือพรบ EEC ครับว่ามันเหมาะสมที่จะใช้ในประเทศนี้ไหมเหมาะสมที่จะมีต่อไปไหมนะครับซึ่งพวกเราก็ไปให้ความเห็นในเวทีมากมายนะครับว่ามันไม่ดีอย่างนู้นมันมีข้อจุดอ่อนอย่างนี้ แต่บทสรุปของ EEC เข้าใจว่าผมเห็นตัวคร่าวๆว่าเขาบอกว่าสัมฤทธิ์ในทุกด้าน นะครับอันนี้เราเองก็คงจะต้องทำข้อมูลแหละว่าที่เราเห็นต่างกับทาง EEC และหน่วยงานรัฐเนี่ยเป็นอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เลยใส่ขึ้นมาด้วยแล้วก็ เรื่องที่จะขยาย EEC เป็นที่ไปที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ คือบนเวทีพูดอาจจะฟังเดี๋ยวสับสนนะครับ ทางรัฐเนี่ยอยากจะขยาย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ขยาย นะครับชาวบ้านที่ปราจีนก็ยังต่อสู้อยู่นะครับก็คัดค้านไม่ให้ขยายพื้นที่ปราจีนนะครับเพราะเห็นผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นจาก3จังหวัดนะครับวันนี้ความพยายามหลายๆเรื่องก็เดี๋ยวอาจจะแลกเปลี่ยนได้นะครับว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ทีนี้ วันที่29 กันยานี้วันที่29 กรกฎาคมนี้นะครับ ปราจีนจะมีงานสาธารณะเวทีสาธารณะนะครับพูดถึงเรื่อง ทิศทางการพัฒนาปราจีนใช่ไหมครับ ที่เราเห็นว่ามันไม่ควรจะเป็น EEC นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ ตอนออกฟอรัมของเราที่เขียนไว้อะครับเราก็จะไปสนับสนุนทางปราจีนบุรีด้วยก็เหมือนเป็นฟอรัมครั้งหนึ่งของเราเลยนะครับแล้วก็ถ้าพี่น้องสะดวกก็ เดี๋ยวอาจจะให้โปรโมทงานช่วงท้ายหน่อยนึงนะครับชวนไปร่วมกัน แล้วก็ เรื่องที่แป้งมาพูดนะครับ แบรนด์โรงงานรีไซเคิลจีนเทาไทยเทาเนี่ยก็เป็นวาระร่วมกันที่มันเกิดปัญหามากที่ภาคตะวันออกนะครับเราคงจะต้องเป็นเจ้าภาพหลักแหละเพราะภูมิภาคอื่นเขาไม่เจอหนักขนาดเรา แล้วก็พี่กุ้งก็พูดแล้ว แล้วผมก็ใส่มาด้วย เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเราเรื่องแผนแม่บทแล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับโลกร้อน จริงๆมันไม่ได้มีแผนแม่บทอันเดียว ต่อไปมันจะมีพรบโลกร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะควบคู่กันไปเลยนะครับ เรื่องแผนแม่บทแล้วก็กฎหมายต่างๆ ที่จะมา บังคับใช้เป็นมาตรการในประเทศไทย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราคงจะต้องติดตามมีส่วนร่วมอย่างใกล้ชิดนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ทำการบ้านมาครับ จากคราวที่แล้วมาจนถึงคราวนี้ครับ ซึ่ง อยากจะให้ช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อยครับ ว่า มันขาดอะไรที่สำคัญไปไหมนะครับ หรืออะไรที่เขียนไว้แล้วเราคิดว่ามันเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ผมว่ามันก็ยังปรับได้ครับ ทุกเรื่องก็อยากจะให้พี่มนัสเป็นคนช่วยคุยกันผมจะช่วยโน้ตให้ได้ไหมครับนะครับ
เชิญนะครับ
คือไม่ใช่วันนี้เนี่ยไม่ใช่เวทีรอบนี้เนี่ยที่พี่นันเห็น พี่คิดว่าน่าจะตลอดมาของการจัดเวทีที่เราแลกเปลี่ยนกันในตะวันออกเนี่ยเราพบว่ามันมีช่องว่างของการที่เข้าถึงข้อมูลที่มันเข้ากันนะคะ อันนี้เป็นประเด็นเนาะเราคิดว่าที่ผ่านมาเอ๊ะเราก็ทำงานข้อมูลกันเยอะแต่ทำไมมันเกิดช่องว่างนะคะอันที่สองเนี่ยคือว่า เรื่องของการวิเคราะห์อะค่ะ ความเข้าใจอย่างเชื่อมโยงเนี่ย เราในวงเนี่ยเราฟังจากการที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ ในแต่ละครั้งเราพบว่าอันนี้ก็ยังเป็นช่องว่างเพราะฉะนั้นสถานการณ์วิกฤตขนาดตะวันออกเนี่ย สองช่องว่างเนี่ยมันจะลดช่องว่างแล้วเติมให้มันเป็นอะไรอะพลังในเชิงบวกยังไงที่มันจะทำให้คนตะวันออกสามารถลุกขึ้นมาและสามารถปฏิบัติการได้อะนะคะอย่างเข้าใจ นะคะเราไม่ต้องเรียกร้องกันเพราะว่ามันเกิดความเข้าใจและมันเกิดความตระหนักและรู้ว่า ใน วิถีชีวิตคุณภาพหรือสิ่งแวดล้อมที่ดีที่เราอยากเห็นเนี่ยมันไม่อาจแยกจากกันจากระบบนิเวศใหญ่ได้เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีประเด็นไหนเลยที่จะไม่สามารถเชื่อมโยงถึงนะแล้วก็เกิดความเข้าใจคิดว่านี้เป็นเรื่องสำคัญที่ควรจะต้องมีเพราะฉะนั้นถ้ามันจะมีแพลตฟอร์มมีเวทีมีอะไรควรจะต้องเติมเต็มจุดบอดเหล่านี้ค่ะก็คือเพิ่มเติม
ก็ขอเสริมเนาะแต่จริงๆแล้ว ถ้าพูดถึงในนามภาคตะวันออกเนี่ย มันไม่ใช่มีแต่แค่ที่จันบอกมานะ จริงๆพี่น้องเราก็ยังไปทำงานกับ คนอื่นอีกเยอะแยะ ซึ่งมันอาจจะต้อง มาเติมภาพของภาคตะวันออกให้มากขึ้นกว่านี้ก็ได้ อันนี้ที่จันพูดเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ที่เพื่อนตะวันออกเราไปรับงบสสมาซึ่งมันนิดเดียว แต่ที่พี่น้องทำงานอยู่พื้นที่ยังมีอีกเยอะจริงๆเราก็ยังอยาก ทำให้เห็นทุกคนที่เคลื่อนงานในภาคตะวันออกเนี่ยได้ยังไงแล้วก็เราจะเชื่อมโยงกันยังไง เราคิดว่าในส่วนของสสที่เราได้งบมาเนี่ยน่าจะเอาไปเชื่อมโยงพี่น้องเราที่อยู่ในภาคตะวันออกที่เรายังไม่รู้ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่อาจารย์ตะวันพูดเมื่อกี้แล้วว่า พี่น้องเราก็ยัง รับรู้อะไรไม่เท่ากันอันเนี้ยก็อันเนี้ยยอมรับนะ ผมว่าคิดว่าถ้าเรายังเชื่อมโยงกัน ยังไม่ค่อยได้เต็มที่เนี่ย เราก็ยังเห็นข้อมูลอะไร ที่ไม่เท่ากันอยู่แล้ว นะเหมือน พี่กุ้งพูดถึงเรื่องบางเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วอันเนี้ยยอมรับเลยว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องเลยว่าข้อมูล ปัจจุบันเนี่ยเรารู้ไม่เท่ากัน แล้วข้อมูลที่ถูกเอามาใช้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ บางทีเราก็ไม่เชื่อมั่นว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง แต่ข้อมูลที่ถูกต้องอยู่ไหนเราก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน มันก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องดูว่าใครที่ทำเรื่องพวกนี้ อยู่ที่ไหนเราจะเชื่อมโยงกันยังไงอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เราอาจจะต้องเป็นโจทย์ที่ว่าเราต้องตั้งร่วมว่าไอ้ข้อมูลที่จะต้อง ทำให้เรารับรู้ เท่ากันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเชื่อถือได้ที่มันเกิดขึ้นจากในพื้นที่ เมื่อเราไม่ค่อยเชื่อถือข้อมูลจากภาครัฐเท่าไหร่ ดังนั้นข้อมูลที่เราคิดว่าต้องเชื่อถือได้เนี่ยคือข้อมูลอะไรที่ไหนมันต้องทำให้เห็นด้วยเหมือนกัน อย่างหนึ่งที่เราเคยออกแบบแพลตฟอร์มนะแพลตฟอร์ม e-PM เนี่ยนะ เราอยากจะให้ทุกคนนำเข้าข้อมูลจากพื้นที่ตัวเองเนี่ยโดยอาศัยแพลตฟอร์มเนี่ย เพราะทุกคนถ้าบอกรู้ไม่เท่ากันถ้าเข้าแพลตฟอร์มเนี่ยทุกคนจะเห็นเหมือนกัน ความรู้มันจะได้เพิ่มเติมใกล้เคียงกันได้จากฐานข้อมูลที่มีแพลตฟอร์มกลางที่ทุกคนเอาข้อมูลนำเข้า ซึ่งมันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะ อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่อาจจะต้อง ดูว่าเพราะอะไรนะครับ เราก็พยายามทำนะเพื่อเรารู้ว่าจุดอ่อนของเราคือเรื่องข้อมูลนี่แหละ เราจะพยายามจะทำให้มันแก้ไขจุดอ่อนเนี้ย ยังไงอันนี้ก็อาจจะต้องเป็นโจทย์ที่เราอาจจะต้อง คุยกันให้ชัดเหมือนกันว่าถ้าเราเห็นว่าจุดของเราคือเรื่องข้อมูลที่รู้ไม่เท่ากันข้อมูลที่ไม่รู้ว่าเชื่อถือได้ไหม เราจะทำยังไงกับตรงนี้ทั้งที่เราเคยออกแบบแพลตฟอร์มที่ทุกคนต้องคิดว่าน่าจะเชื่อถือได้ยอมรับได้เพราะข้อมูลเป็นเรื่องที่เราเอานำเข้าเอง อันนี้เป็นเรื่องที่อาจจะต้อง ฝากด้วยเหมือนกันนะ ว่าเราจะแก้ไขตรงนี้ยังไงนะครับส่วนเรื่องอื่นเนี่ยเราคิดว่าประเด็นนำเข้าเรื่องราวของพี่น้องที่อยู่ในภาคตะวันออก มันต้องควรเพิ่มเติมมากกว่านี้ ไม่ใช่แค่นี้หรอก ประมาณนี้ พอผมพูดจบทำไมคนยกมือเยอะจังเลย
เดี๋ยวผมจะเรียงยังไงดีขอทางด้านพี่อ้วนก่อนแล้วกันแล้วก็ตามด้วยพี่กุ้งแล้วทางด้านนี้นะครับ คือ จริงๆเวลาผมฟังน้องๆรุ่นใหม่พูดเนาะ ผมรู้สึกว่าน้องๆเก่งขึ้นเยอะ แล้วก็ ข้อมูลดีนะครับโดยเฉพาะน้องแป้งใช่ไหม เวลาเอามาเนี่ยมันเห็นภาพเลยว่าอย่างนี้ เราสามารถ